สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BK1 นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มี add-on นะครับมานำเสนอให้คุณผู้ชมดูนะครับ จะเป็น add-on รถไฟสารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมเคยรีวิวไป เมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นเก่ามากเลยนะครับ แต่มาครั้งนี้นะครับมันได้กลับมาใหม่แล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยโคตรเจ๋งนะครับ ถ้าได้ผมลองเล่นไปสักพักนะครับ ก็โอเคจะเป็นยังไงนะครับ ผมรบกวนคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งผมด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผม ลงคลิปนั่นเองนะครับผมนะ ฝากด้วยนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือวิธีการสตาร์ทเครื่องหรือวิธีการแบบเปิดเครื่องยนต์นะครับ ก็คือใส่เราใส่ถ่านลงไปนะครับ เครื่องมันก็จะติดประมาณนี้นะครับ นี่มีเสียงด้วยนะครับ แต่ไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่าอ่ะผมไปเร่งเสียงมันละนะครับ โอเค อ่ามาดูอันแรกก่อนดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมมามาดูวิธีการหาของดีกว่า นะครับ ว่าของเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ เลื่อนลงมานะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะเรียงมาแบบนี้เลยครับ ซึ่งที่เห็นแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ ทั้งหมดเลยนะครับ โคตรเจ๋งนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีอีกนะครับ เลื่อนลงมา นี่จะเป็นส่วนประกอบ นะครับ ซึ่ง add-on เนี่ยสามารถ craft ได้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการ craft นะครับ ก็ กดไปที่ลิงก์ที่ผมให้โหลดนะครับ ก็จะมีวิกิก็ลองไปดูวิธีการ craft ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้ craft โชว์นะ ผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ มาอันแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นรถไฟสำหรับการขุด ไม่ใช่การขุดดิ การถางหญ้านะครับ การถางแบบ ทำให้หญ้ามันเรียบนะครับ อ่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะมีไฟด้วยนะครับ เพราะว่ามันอัปเกรดนะครับ อ่ะ นี่ โอ้ย ซึ่งมันสามารถ เฮ้ย อะไรอะเสียงบั๊กอ่ะเฮ้ย ไม่ มันไม่เหรอเฮ้ย จะพัง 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 โอ้โอ้โอ้นี่ทุกคน มันสามารถพังได้นะครับ เห็นปะ เดี๋ยว นะครับ ถ้าพังแล้วอย่าอย่าไปใช้นะครับ ผมแนะนำเลย นะครับ พัก พักมันก่อน พักมันก่อนนะครับ โอเค เฮ้ยทำไมมันมันจะแตกวะ ผม ผมวาง อ๋อ มันน่าจะโดนทำลายแหละ โอเค อันแรกเนี่ย นะครับ จะเป็นรถไฟ เอ่อ อันนี้นะครับ เป็น shovel นะครับ ก็คือเป็นรถไฟสำหรับการขุดนะครับ แต่ไม่ใช่การขุดบล็อกนะครับ ก็คือการ ถางหญ้าให้เรียบนั่นเองนะครับ นี่ นะครับ มันสามารถ ใช้ได้สองแบบนะครับ แบบโจมตี กับแบบขุดนะครับ อันนี้ก็คือแบบโจมตีคือแบบธรรมดานะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราเติมเชื้อเพลิงนะครับ อ่ะ อ่ะ แบบโจมตีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คือถ้าเราไปใกล้ monster เนี่ย มันจะโดนแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ เขาเรียกว่าโดนไถปะนะครับ แล้วก็ต้องมีเลือดกระจายออกมาด้วยนะครับ อ่ะ แต่อันเนี้ยมันเป็นอันอันอัปเกรดนะครับ <coughs> ซึ่งอันธรรมดาเนี่ย อ่า นี่คืออันธรรมดาของมันนะครับ นี่ อ่า นะครับ นี่คืออัปเกรดก็คือมีไฟนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองใช้อันธรรมดาดีกว่านะครับ เติมเชื้อเพลิงไป โอเค เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการถางหญ้าให้ดูแล้วกันครับ เรากดนั่งแล้วก็กดคลิกไปที่เขาเรียกว่าที่ไถมันอะนะครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ มันจะหักหักหัวลงมานะครับ หัวไถมันอะผมผมเรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไรวะ ไอหัวดันอะเออ ใครรู้คำศัพท์ก็ช่วยช่วยบอกทีนะครับ อ่ะ โอเค วิธีการใช้นะครับ อ่า ถ้าเราเดินแบบเอียงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ มันทำการแบบถางหญ้านะครับ แบบหนึ่งบล็อกนะครับผม นี่ เราเดินแบบเอียงนะครับ แบบซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินหน้า อ่า มันจะไถแบบได้สามบล็อกนะครับ เดินหน้ากับถอยหลังนะครับ มันจะไถนะครับ ได้สามบล็อก นี่ นะครับผม แต่ถ้าเราเดินแบบซ้ายขวานะครับ มันจะถ่ายได้หนึ่งบล็อกนะครับ อ่า ประมาณนี้ อืม โอเค อันนี้คือสำหรับการไถนะครับ การถางหญ้านั่นเอง แล้วก็ถ้าให้มันเป็นโหมดโจมตีนะครับ หรือโหมดแบบดันนะครับ ก็กดนั่งหนึ่งทีแล้วก็กดคลิกนะครับ ไปที่ข้างหน้ามันนะครับ หน้าหน้าไถมันนะครับ มันก็เข้าสู่โหมดโจมตีแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา นี่นะครับ นี่ อ่า <laughs> บอกเลยโคตรเจ๋งทุกคนเนี่ย มันก็จะมีเลือดติดอยู่ตรงข้างหน้าหน้าด้วยนะครับ บ่งบอกว่าเราทำการดันมันเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน <coughs> โอเค ผมก็เป็นหวัดนะทุกคน อาจจะพูดวันนี้มันอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ เป็นหวัดจริงๆเลย เดี๋ยวต่อไปนะครับ อยากดูอะไรกันดีกว่าที่มันเจ๋งๆนะ อืม เรามาดูรถขุดเจาะกันดีกว่า รถขุดเจาะก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้แบบธรรมดา แบบอัปเกรด แล้วก็มีแบบ diamond ด้วยนะครับ diamond diamond อ่ะ เลย นี่ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือเท่าที่ไปอ่านมานะครับ ก็มันเหมือนจะแต่ละแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าการขุดไวนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ คือถ้าเราเล่นโหมดเอาชีวิตรอดเนี่ย มันจะมีสถานะการขุดด้วยนะครับ ว่ามันขุดได้กี่วิกี่วินะครับ แต่ละรถแต่ละเอ่อแต่รถไฟแต่ละคันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งหัวเจาะก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเป็นหัวเจาะธรรมดานะครับ อ่า อันนี้น่าจะกลางๆมั้ง แต่อันนี้น่าจะสุดหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองธรรมดาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรา ลืมลืม <laughs> เราต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนนะครับ โอเคนะครับ แอนิเมชันอ่ะผมชอบมากเลยดู มีเสียงด้วยนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันการเปิดออกมาด้วยนะครับ นี่ครับหัวจักรก็จะหมุนแบบนี้นะครับทุกคน อืม <coughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปขุดกันดีกว่า ขุดเจาะนะครับ นี่คือรถขุดเจาะนั่นเองนะครับ ปึ๊บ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 อู้ได้แร่แล้ว นะฮะ นี่ครับ นี่คือการขุดเจาะนั่นเอง ก็จะมีไฟติดด้านหน้าให้ด้วยนะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกให้ปะต้องรอนะครับ อ่า ก็คือแต่ละคันนะมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้กันนะครับ ว่ามันจะเจาะไวแค่ไหนนะครับ แล้วก็การที่มันต้อง reload อะประมาณไหนนะครับอุ้ยโอ้โหถ่านเต็มเลยด้วยอันนี้เหมือนเจาะไวกว่านะครับ กว่าคันเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นหัวหัวหัวเพชรนั่นเองอุ้ยเจาะได้นานมาก ดูดิไม่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตก โอเคเฮ้ยเหมือนจะขุดได้นานจริงๆนะเนี่ย แล้วเลือดเยอะกว่าด้วยทุกคน สังเกตตรงเลือดนะครับ แต่ละหัวจักรก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอีกอันนึงอีกอันนึง ผมอยากดูอยากจะทดสอบให้มันหมดเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับทุกคน Nature Light อ่า นี่ครับ ถ้าเราถือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนเรา <laughs> เหมือนเราแบกไว้บนหัวเลยนะครับ โคตรเฟี้ยวเลย อ่ะ เติมไปครับ อู้ ดูดิ ผมว่าเนี่ยโหดสุดนะครับ <laughs> มา มาดูกันครับ ปึ๊บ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  โอ้โห เจาะโคตรไว แล้วดูเลือดโคตรเยอะ หืม ผมบอกเลยนะครับ ใครที่ชอบสายแบบแบบนี้นะครับ เหมาะมากนะครับ ซึ่งมันคราฟได้ด้วยนะ ในโหมดเอาชีวิตรอดเนี่ย เป็นอะไรที่เจ๋งจริงๆเลย นะฮะ โอ้โห โอเค ผมขอขึ้นดีกว่า ไป เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนนะครับ โอเค เรากลับมาแล้วนะครับ มา หลังจากที่เราไปขุดเจาะมานะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีอันเนี้ย มันเป็นรถแบบรถแบบกันกระแทกอะครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ แบบพอมันชนกันเนี่ย มันก็จะเด้งเด้งเด้งนะฮะ ผู้ชมเคยเห็นไหมครับ เอ่อ ตามในที่เขาเล่นกันในสนามนะครับ เอ่ นี่นะครับ bumper แต่ไม่รู้ว่าศัพท์ไทยแบบคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่ครับเป็นรถแบบนี้นะครับทุกคนนี่ รถเด้งเด้งพอมันชนกันแล้วมันจะเด้งอ่ะ เดี๋ยวมาดูครับ ชนตึงเนี่ยครับ นี่ครับ ตึงนี่นะครับก็จะมี speed บอกด้วยนะครับ ลองชนดูปึ๋งนี่นะครับ คือเล่นกับเพื่อนคือมันเลยนะครับเอาไปทำเป็นสนามอะบอกเลยสุดยอดอ่าแล้วก็ เรามาดูรถนี้ไหมอ่าเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผมบอกเลยคันนี้เจ๋ง นี่คันนี้เจ๋งเจ๋งยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนดีกว่านะครับนี่ครับเขาจะมีลูกศรชี้บอกว่า ให้เราเนี่ยใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้ามาดูได้ก่อนนะครับว่า เราต้องใช้เมล็ดพันธุ์อะไรบ้างเขาก็จะมีบอกเห็นปะข้างหน้า นะครับ เนี่ยกดไหมกดไหม อ่ะ นี่ใส่ซีใส่ อ่าแครอทใส่นู่นใส่นี่ได้เต็มเลย อ่ะเรามาใส่กันดูนะครับ ซีดนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็ใส่อะไรดี เอาเป็นแครอท อ่าปลูกอะไรได้บ้างนะนะบีทรูทโอเค เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันเยอะไปอ่ะแล้วก็เราก็กดใส่ได้เลยครับผมปึ๊บนี่ นะครับ ใส่แครอทไปปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อนี่ต้องใส่ต้องใส่เป็นเมล็ดนะครับบีทรูทโอเคงั้นเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับเอาเป็น seed ให้หมดเลย seed โอเค อ่ะเราใส่ไปครับผมปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับ สวิตช์ตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันอะไรเลย อ่าสวิตช์อันเนี้ยนะครับเราสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอเติมเชื้อเพลิงก่อนปึ๊บโอเค นะครับ <coughs> มาเดี๋ยวผมทำตรงตรงนี้ตรงไหนดี อ่ะตรงนี้ก็ได้ นะครับ อันเนี้ยเรากดไปทีนึงนะครับมันจะเป็นโหมดแบบยังไม่ทำอะไรนะครับ อ่ะแล้วพอเรากดไปหนึ่งทีปุ๊บอ่ะ นะครับมาทำการ ปลูกซีดแรกนะครับที่เราวางไว้นะครับผมแล้วถ้าเราจะสลับ อีกเมล็ดนะครับเราก็กดทีนึงนะครับ แล้วกดใหม่นะครับ อ่ะ แล้วก็ปลูกไปครับผม อ่ะหมดหมดโคตรไว หมดโคตรไวนะครับแต่ถ้าเราไม่แล้วถ้าเราไม่กดเนี่ยมันก็จะสลับให้เราเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะปุ่มไอ้ปุ่มตรงเนี้ย ทุกคนเห็นปุ่มตรงนี้ไหม เนี่ยปุ่มตรงเนี้ยอย่างเช่นเราจะเอาบีทรูทก่อนได้ไหมปึ๊บ อ่ะนี่เรากดไปนะครับ นะสมมติเราจะเอาอันนี้อันแรกเนี่ย เป็นอ่าบีทรูทนะครับผม แล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับอ่ะสมมติเราจะเอาเป็น pumpkin เป็นอันแรก ในการเพาะปลูกนะครับ แล้วก็กดไปอันท้ายสุดนะครับ นี่ ก็เราก็สามารถกดได้นะครับ ถ้าเราใส่เมล็ดอะไรไปแล้วนะครับ เห็นปะมันก็จะมีแอนิเมชันขึ้นมานะครับ <coughs> จากนั้นเราก็ไปปลูกได้เลย เดี๋ยวเราวางกดทีนึงครับ เพื่อวาง เขาเรียกว่า อ่าวาง ด้านหน้ามันอะนะครับผมประมาณ <laughs> เอาตกน้ำเฉย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน อ่ะโอเค ถ่านหมดนะครับผมพลังงานหมด อ่ะสำหรับรถเพาะปลูกก็จะประมาณนี้นะทุกคน ผมมองว่าสะดวกสบายเลยนะครับ แต่มันก็อาจจะต้องเตรียมพื้นที่ให้ดีหนึ่งนิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยเห็นปะ มันปลูกไปมั่วหมดเลยเห็นปะ ก็ต้องเตรียมพื้นที่ให้ดีนะครับ อ่ะแต่ถือว่าใช้ได้นะครับรถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูนี่ไหมครับทุกคนเป็นบอลลูนแล้วกันนะครับอ่าบอลลูนนะครับ ก็คือจะมีแบบไม่มีถุงลมกับมีไอ้ถุงลมด้านบนอะนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีถุงลมมันเนี่ยมันก็จะลอยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับปึ๊บนะลอยไม่ได้แต่ แต่ แต่วิ่งได้นะครับ แต่จะลอยไม่ได้นะครับผมอ่าแต่เก็บของได้ด้วยนะครับ อันนี้คือมันจะมีกล่องด้านหน้านะครับไอ้คันเนี้ยนะครับ อ่าแล้วก็แบบ มีถุงลมนะครับ อันเนี้ยลอยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับปึ๊บ ใส่ไปครับ นี่ ลม <laughs> มันก็จะสูบนะครับ มันก็จะพองขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็เราก็สามารถลอยได้เลยนี่ครับผมขี่บอลลูนนะครับ ท่ามกลางสายฝน <laughs> นี่ โคตรเท่ นะครับ มันก็จะหันตามที่เรากำหนดนะครับ มีเสียงด้วยเห็นปะ อ่ะเราลงก่อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอเค จอดอ่าโคตรนุ่ม นุ่มนวล โอเคนะครับ แล้วก็ถามว่าเราจะทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ เราจะทำให้มันพองยังไงนะครับ ให้มันเติมลมได้นะครับ เราต้องมี อุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็คือเราต้องมีเจ้านี้ก่อนบอลลูนแพนทอมนะครับ อ่ะก็คือเขาเรียกว่า คล้ายๆที่มันพองๆอ่ะ ใครเคยเห็นบอลลูนไหมครับ ที่มันต้องเติม อ่าลมเข้าไปอะครับเติมอ่าแก๊สปะผมก็ไม่เข้าใจผม <laughs> ผมไม่เคยขึ้นบอลลูน นะครับก็คือนี่แหละ ก็คือพอเราใส่ไอ้พองๆแล้วอะถุงลมมาแล้วนะครับจากนั้นเราก็เติมถ่านนะครับปุ๊บ นี่ครับมันก็จะพองให้เราอัตโนมัติเลย นะครับอ่า แต่ละอันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะนะครับอันนี้ก็จะส่องแสงสว่างให้เราได้นะครับอันนี้ก็จะเก็บของได้ นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอปิดฝนก่อนนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็วิธีการนะครับต่อให้มันเชื่อมกันยังไงเนาะก็คือ นะครับให้เรา มันมันมันมีสองวิธีนะครับเท่าที่ผม ทำได้นะครับ ก็คือมันไม่สามารถต่อให้มันเชื่อมกันได้แต่มัน สามารถใช้เชือกได้นะครับเดี๋ยวผมขอหาเชือกแป๊บนึงนะครับอ่ะ นะครับผมเนี่ยครับเราสามารถลากลากได้เห็นปะ นี่เราลากได้ <coughs> แล้วก็มันมีอันนึงอ่ะ มันจะต่อกับบอลลูนได้เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนนะครับเดี๋ยวผมผมผมขอลองก่อนนะครับ <laughs> แต่แต่เดี๋ยวนี้อันนี้วิธีการลากนะครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมให้มันติดกันนะครับอ่ะผมบอกวิธีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกวิธีนึง เดี๋ยวผมเอามันออกยังไงวะเอามาอยู่นี่ก่อน เอาไป โอเคแล้วก็วิธีการเนี่ยเชื่อมให้มันติดกันแบบนี้นะครับผมมันก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแบบนี้นี่ผมเอ่อมันจะมีแบบบวกอยู่นะครับบวกแบบเนี้ยมันก็คือการแบบเราสามารถ เชื่อมนะครับให้มันรวมกันได้นะครับอย่างเช่น ผมจะเอาไอ้กล่องเนี่ย ผมอยากจะติดกับไอ้ รถไฟหัวเจาะนะครับเพื่อให้มันเนี่ย ลากของนะครับให้เราได้นะครับในเราในในที่เราเจาะอยู่นะครับ ให้เราเนี่ยครับ วางใกล้ๆกันนะครับ นี่เห็นปะมันก็จะเชื่อมต่อกันให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เราก็ สามารถลากมันตามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ปึ๊บเติมเชื้อเพลิงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะตามเห็นปะนี่คือการมันก็เชื่อมให้เราแล้วนะครับ ปึ๊ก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 นี่นี่นี่ โอเคอ่ะนะครับแล้วก็เอาของมาเก็บนะครับประมาณนี้บอกเลยสารพัดประโยชน์ <laughs> จริงๆนะฮะ โอเคเหลืออะไร นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่า รถไฟยิงรถไฟยิงนะครับ อันนี้เลยนี่ครับผมเนี่ยครับมันคือรถไฟ Blaster Shooter นะครับผมก็คือเนี่ยสามารถยิงได้นะครับก็คือเราต้องมีของให้มันนะครับก็คือ นี่เลยนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับ Shooter น่าจะ ประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วเราก็เติมถ่านไปโอเคเราเติมถ่านนะครับแล้วเราขึ้นไปนั่งนะครับ อ่า ผมไม่เห็น <laughs> ผมไม่เห็น นี่ครับ อ่ะ shooter debuff bomb เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหา monster ใกล้ๆ นี่นี่เจ้าวัวน้อย อู้ หุย ขอโทษ อันนี้ missile เฮ้ย ลอง missile ดิ โดน เอ้า ไม่โดนเหรอ หลบได้ไงวะ หรือว่ามันมันอยู่ต่ำกว่า ต้องแบบเสมอเสมอกัน อ่ะ ดูแกะนะครับทุกคน อ๋อ missile ยิงไหม มันไม่ตายวะ เดี๋ยวลองใกล้ๆดู โอ้ยิงไม่ได้ missile หรือว่ามัน bug แต่แต่ไอ้นี่ใช้ได้ cannonball จะพัง ใช้ไม่ได้แล้ว โอเค นะครับ แต่อันเนี้ยใช้ได้ใช้ได้ น้ำแข็ง นะครับ ยิงออกเป็นน้ำแข็งนะครับ โอ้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  ได้ครับผม มันมันติดมันติด bug มันติด bug อันนี้มัน bug เหรอ cannonball อ่ะผมอยากใช้ใหม่เดี๋ยวผมขอลองแป๊บนึงนะครับ ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงปึ๊บ โอ้โห มันมันสร้างแบบใกล้ๆตัวเองเลย โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cannonball อืม แต่รัศมีคือมันมันระเบิดตัวเองปะเนี่ย โอเค ลองไปใช้กันดูนะทุกคน ยิงดีๆนะครับ ระวังยิงตัวเองเหมือนผมนะครับ แล้วคือเริ่มเละแล้วตอนนี้นะครับ เอ่อ เรามาดูอันนี้ดีกว่าทุกคน อ่า crane crane tractor นะครับ ก็คือมันเป็นรถแบบเหมือนเอาไว้สร้างนะครับ เหมือนเอาไว้สร้างแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวผมอธิบายไม่ถูกอะเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า <laughs> โอเคนะครับ เนี่ยก็คือเราสามารถ สร้างรางรถไฟได้นะครับ แบบวางนะครับ วางรางรถไฟนะครับ แล้วก็ วางน้ำแข็งนะครับ แล้วก็สามารถ วางปุ๋ยนะครับ ที่ทำจากกระดูกได้นะครับ เพื่อทำการ ทำให้พืชพันธุ์ของเราอะ โตได้นั่นเองนะครับ โอเค สิ่งที่มันต้องใช้ก็คือตามที่มันบอกเลยครับ ก็คือรางรถไฟใส่ได้นะครับ เพื่อเราจะสามารถทำรางรถไฟได้เลยแบบ ไม่ต้องวางเองอะครับ เราแค่นั่งขับนะครับ อ่ะใส่ไปครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราลองใส่กันดูนะครับเอาใส่รางรถไฟไปครับผม ปึ๊บ อ่าอันที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวผม น่าจะหกสิบสี่แล้วผมมามาโอเค แล้วก็อันที่สองครับอ่ะ Torch นะครับ อ๋อ Packet Ice ผมเอามาผิดหรือเปล่า ผมเอาไอธรรมดามา โอเค โอเค แล้วก็ครับ น้ำแข็งครับผม สุดท้ายครับผม bone meal นะครับ นะเท่านี้รถเราก็พร้อมแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราเติมเชื้อเพลิงไปครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองขึ้นดูนะครับผม อ่ะ <coughs> สวิตช์เหมือนกันเลยครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ว่าเราจะเอา เอ่อ อะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ดีก่อนดีกว่า ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย อ่ะ ใส่ปุ๋ย โอเค นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยกันก่อนดีกว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ นะครับ กดอีกทีนึงครับผม นี่มันก็ทำการใส่ปุ๋ย ปั๊ม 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 ปึ๊บ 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 อ่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ เฮ้ย ไวเหมือนกันนะ <laughs> อุ้ย อุ้ย เดินได้ไวเลยทุกคน ใช้ได้ไวๆเลยนะครับ ดูดิ เดินไปเดินมาได้เลยครับ นะครับ ผมใส่ปุ๋ยไปครับตอนนี้ ปึ๊บ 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 นี่เริ่มโตแล้วทุกคนเห็นปะอ่า นะครับ นี่ เออไง โคตรเจ๋งบอกเลย โอเค พักก่อนนะครับ พักก่อน พักก่อน โอเค เดี๋ยวเราลงมาปรับนะครับ ปรับสวิตช์กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะวางรางรถไฟแล้วกันนะครับ โอเค อ่า เราขึ้นรถแล้วกดอีกทีนึงนะครับผม ให้เครื่องเดินนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะวางรางรถไฟได้เลยทุกคน นี่ครับ นี่ ก็เดินช้าๆก็ได้ ไม่ต้องรีบ <laughs> ช้าๆช้าๆเอ้า ถ่านหมดนะครับ พลังงานหมดแล้วนะครับ พลังงานหมด เราต้องไปเติมก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ผมขอเป็นรางแดง power เดี๋ยวไม่ใช่ อีกอันนึง อ๋อ มันมิกให้หรือเปล่า อ๋อ มันมิกให้ อ๋อ โอเค โอเค ราง ราง รางผมหมดละ นี่ครับ โอเค รางแรกหมดนะครับ <coughs> แล้วก็สมมติเราจะน้ำแข็งอะ เฮ้ย น้ำแข็ง โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเราก็มาใช้ตรงนี้ดู เฮ้ย ลืมเปิดเดินเครื่อง เดี๋ยว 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 ผมจะทำทางน้ำแข็ง โอเค เราเปิดเดินเครื่องก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมลืม อ่า นี่ครับผม เราก็จะสามารถสร้างทางน้ำแข็งให้เราได้นะครับผม ในเราที่เมื่อเรา เอ่อ เดินแบบขี้เกียจเดินบนน้ำอ่ะนะครับ เราใช้รถไฟนี้ได้เลยนะครับ ข้ามแม่น้ำได้แบบชิวๆ นี่ โอเค ไปขับไปดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่พลังงานจะหมด อ้า กดผิดกดผิด เออ ผมขับขึ้นแป๊บหนึ่ง โอ้ยทนน้ำด้วยนะโคตรเท่ โอเค อย่างเช่นเราจะเป็นทอสนะครับ อ่ะผมมองไม่เห็นนะสักครู่นะครับ โอเค ไปครับ เปิดเครื่องครับ นี่เลยนะครับ มันก็จะวาง ไฟให้เราเลยนะครับ นี่เป็นไง อัตโนมัติ สารพัดประโยชน์จริงๆ โอเค พลังงานหมดแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รถคันนี้ยังไม่จบนะครับ มันมีอะไรดีๆที่ผมทำให้ดูนะครับ โอเคนะครับ มาพูดถึงไอ้เจ้ารถคันเมื่อกี้นะครับ รถสร้างเนี่ยนะครับ ยังไม่จบนะครับ เราสามารถอัปเกรดมันได้นะครับ เราสามารถทำให้มันเนี่ยเป็น รถผลิตคอนกรีตได้นะครับ ก็ ก็คือถ้าภาษา Minecraft ก็มันจะสามารถ ทำ cobblestone ได้นั่นเองนะครับ โดยการใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับ เครื่องผลิตของมันนะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับด้านล่างๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เราสามารถ นี่นะครับ มันจะมีไฟกับน้ำเอ้ยลาวากับน้ำนะครับ อ่าก็คือมันจะสามารถผลิต cobblestone ให้เราอัตโนมัติได้ ว้าว มาลองดูกันนะครับ ปึ๊บ เติมเชื้อเพลิงครับ อ่ะ จากนั้นเราขึ้นรถนะครับ แล้วเราก็กดหนึ่งทีครับผม ให้เครื่องทำงานครับ จากนั้นเรามาดูกันครับ นี่ นี่ทุกคน นะครับ โคตรเจ๋ง เท่านี้เราก็สามารถทำทางได้เลย นะครับ ใครที่แบบชอบเดินทางไกลๆนะครับ เราใช้รถตัวเนี้ย <laughs> บอกเลย คุณจะสะดวกสบายสุดๆนะครับ อ่า หยุดก่อนนะครับ อ่ะเอาพอหอมปากหอมคอวันนี้ทุกคน ผมก็ไม่สบายด้วยนะครับทุกคน <laughs> ดูเสียงนี่ เอ่อช่วงนี้ก็เป็นเป็นหวัดนะครับ อาจจะรีวิวได้ไม่เยอะนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ คือไม่อยาก spoil เยอะด้วยครับ อยากให้ไปลองเล่นกันเองเนาะโอเค ถ้าอันไหนข้ามไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูเนาะลิงก์โหลดผมจะให้ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกคนงานนะครับ แบบนี่ครับ นี่เลย ที่เป็นไข่นะครับ เนี่ยแบบพวกคนงานขุดเจาะอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีด้วยนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็จะทำร้ายเราด้วยนะ เราอย่าไป ตีมันหรืออะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถแบบใช้งานมันได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ว่ามันจะแลกของได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะ อยู่แบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ก็สำหรับ add-on อันนี้นะครับ ผมมองว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีบ๊ายบายครับผม